2-3 วันที่ผ่านมานี้นะฮะ ทาง Plants vs Zombies ปลูกใหม่เขาได้ลงอย่างเป็นทางการเลยฮะ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาลงอะไรเหรอ ผมมาอ่านนะครับว่าเป็น Plants vs Zombies ปลูกใหม่อย่างเป็นทางการ ตัวอย่างประกาศ มันคืออะไรวะ ผมก็เพิ่งเล่นภาค 2 ไปยังไม่จบเลย อันนี้มันมาใหม่เหรอ เล่นในมือถือเหรอ เดี๋ยวผมขอดูเนื้อเรื่องก่อนนะครับ เผื่อเราอาจจะเข้าใจเนื้อเรื่องก็ได้ มาเริ่มเลย ลุงแรปบ้ากำลัง เล่นเกมอยู่ โอ้ยโทรเตายิงปุ๊บทีวีพัง โอ้ยทำลายทีวีทำไมเนี่ย <laughs> ขอโทษครับ งั้นเราซ่อมดีกว่า อาจจะซ่อมได้แหละ โอ้ลุงแกซ่อมเป็นด้วยเหรอ เปิดเครื่อง อะไรอ่ะ ฮะ หุ้ยทุกคน เหมือนว่าภาพแอคชั่นมันดูสวยขึ้นกว่าภาคที่เราเล่นมาเก่าๆนะเนี่ย อันนี้พูดจริงนะเนี่ยทุกคนมาลองดูดิ การปลูกใหม่สวยกว่าเดิมเหรอ อ้าว ไม่มีคนเล่นด้วย โอ้ยซอมบี้มาแล้วไง เล่นด้วยกันไหม <laughs> โอ้สามารถปะทะกันเองได้ โหตัวอย่างนี่แบบไปไวมากเลยผมดูไม่ทันเลยเนี่ย ตัวอย่างนี้ สามารถเล่นใน แมปเกมอื่นได้สามารถเล่นนี้ได้แสดงว่ามันเป็นเกมแนวปะทะกันเหรอปะทะกันระหว่างซอมบี้กับคนระหว่างต้นไม้กับซอมบี้ก็แบบเราสามารถเป็นฝ่ายต้นไม้ได้แล้วเราสามารถเป็นฝ่ายซอมบี้ได้ถ้ามีอย่างนี้ก็น่าเล่นกว่าเดิมนะแต่ผมยังไม่รู้เลยว่ามันต้องเล่นไหนๆเล่นโทรศัพท์หรือเปล่า หรือว่าโทรศัพท์ภาคหนึ่งเขาจะทำเอฟเฟกต์สวยหรือเปล่าก็เหมือนอย่างเช่นทัวร์ลอนเตาในภาคเนี้ยมันภาพสวยนะครับมันไม่เหมือนภาคก่อนที่เราเล่นกันมาเมื่อยุค 90 ก็ได้นะฮะ <laughs> โคตรเก่าเลยนะฮะทุกคนนะถือว่าเป็นตำนานมากแต่ผมก็ยังรักเกมนี้อยู่ดีนะครับผมเกิดมาก็เกมนี้เป็นหลักของผมเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมขอมาดูอ่านข้อมูลก่อนนะฮะโอเคครับในคำอธิบายเรากำลังกลับไป สู่จุดเริ่มต้นของทุกสิ่งทุกอย่าง สนามหญ้าที่คุณคุ้นเคย ภัยคุกคามที่คุณคุ้นเคยความคิดถึงมากมาย ประสบการณ์ Plants vs Zombies ใหม่การ ยกย่องความคลาสสิกเสริม ความโกลาหลและพลังป้องกันจากแสงอาทิตย์แบบเดียวกับที่คุณรู้จักและชื่นชอบไม่ว่าคุณจะเติบโตมา กับอันนี้หรือเปล่าหรือเพียงรู้จักสิ่งนี้เรื่องนี้ก็เพื่อแฟนๆเช่นกัน ผมนี่แบบขนลุกเลยฮะอุ้ยอุ้ยทำไมเขาลงอะไรมาขนลุกเลยเนี่ย <laughs> มันมีอยู่เท่านี้เหรอ แสดงของฝ่ายคลิปนี้มันคงเป็นคลิปที่แบบสั้นมากๆเลยนะทุกคน มันก็มีอยู่เท่านี้แหละนะ มันก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากมาย แต่ว่าในเพจ Facebook เกมเมอร์ออมตีน เกมเมอร์อมตีน ใช่เหรอวะ เมื่อสักครู่นี้ EA ประกาศเปิดตัว Plants vs Zombies ปลูกใหม่เกมฉบับ รีเมอร์ภาคแรกด้วยกราฟิกความละเอียดสูง และมีโหมด COOP และ VIP ในจอเดียวกันด้วย ในจอเดียวกัน อย่างนี้ต้องเล่นแล้วครับอย่างนี้ และในวันที่ 23 ตุลานี้ คาดว่าจะวางจำหน่ายบนแพลตฟอร์มอื่นด้วย ชมตัวอย่างได้เลยในลิงก์ในคอมเมนต์ เรื่องจริงนะทุกคนไอ้นี้เรื่องจริงนะเนี่ยคือมันเรื่องจริงนะ เพราะว่าภาพมันดูสวยนะทุกคนลองดูนะอะ ผมสังเกตอะไม่ได้สังเกตวอลนัทกับเจ้าตัวต้นไม้กินคนนะ อันนี้มันเป็นปกติอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ผมอะเอะใจก็คือเจ้าตัวนี้สองตัวนี้เลย ถั่วลันเตากับ ถั่วลันเตาน้ำแข็ง ทุกคนอะอาจจะคิดว่าภาพมันดูเหมือนกันอยู่แล้ว แต่ผมลองมองใกล้ๆแล้วอะมันดูแบบ ความละเอียดสูงนะในเกมนี้นะทุกคนนะ มันก็ไม่ได้เหมือนในยุคที่เราเล่นมา ยุคที่เราเล่นมาก็จะแบบว่าภาพ แบบ ก็ดูดีแหละนะ แต่อันเนี้ยมันภาพมันเอฟเฟกต์สวยกว่าเดิมอีกนะทุกคน นะก็ โหตั้งตารอเลยเนี่ยแล้วมันบอกอีกนะว่าเราสามารถเล่น VIP ได้นะครับแหม เริ่มมันแล้วแฮะอย่างนี้ ผมนึกว่าตำนานจะไม่เกิดแต่ก็เกิดเขาก็เกิดมาแล้วนะฮะเมื่อ2วันที่แล้วอย่างนั้นผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็มันมีอยู่เท่านี้แหละเขาไม่ได้บอกรายละเอียดฝูงมากๆเขาแค่บอกจำหน่ายขายแล้วก็มีบอกการละเอียดฝูงและสามารถเล่นเดียวกันได้ใน 23 ตุลานี้ก็น่าจะอีกเดือนนี้เดือนสิงหาใช่ไหมเดือนสิงหาก็เดือนตุลาอ๋อ โอเคฮะผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับช่วงนี้ผมเริ่มมีธุระเยอะมากๆเลยนะครับเพราะผมต้องขายของคือ แล้วผมเปิดเผยเลยได้ไหมงั้นผมเปิดเผยในคลิปนี้เลยแล้วกันนะว่าผมขายอะไร 1คือผมขายพิซซ่า 2ขายชานมผมขาย2อย่างนี้นะครับพิซซ่าก็มี5หน้าส่วนชานมก็มีอยู่ 3-4 น้ำที่ผมขายนะครับทุกคนก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาว่างเพราะผมต้องตื่น ตี 5:30 ตื่นตี 5:30แล้วกว่าจะปิดก็ประมาณ6 โมงหรือไม่ก็1 ทุ่มตามจริงอ่ะปิดก็ปิดไวแหละแต่ว่าเรื่องการล้างของแล้วก็เรื่องอะไรพวกเนี้ยผมต้องเป็นคนทำด้วยเพราะ แล้วก็รวมถึงงานบ้านด้วยงานประจำด้วยอย่างนี้นะครับ ในช่วงเวลาอัดคลิปเนี้ยผมก็จะมี ก็เนี่ยอย่าง6 โมง6 โมงผมล้างของเสร็จใช่ไหมผมจะล้างของ2-3 ชั่วโมงกว่าจะเสร็จอ่ะพอถึง3 ทุ่ม4 ทุ่มอ่ะผมจะเริ่มไปอัดคลิป อัดคลิปปุ๊บถ้ามันถึงเวลานอนผมก็นอนก็จะไม่ได้มีเวลาลงคลิป นะตามจริงอ่ะเสาร์อาทิตย์อ่ะผมควรลงทุกวันนะครับทุกๆเสาร์อาทิตย์หรือไม่ก็วันศุกร์ด้วยเพราะมันเป็นช่วงที่น้องๆแฟนคลับหยุดกันใช่ไหมก็ต้องมีอะไรดูกันบ้างเนาะ ก็ต้องเข้าใจผมด้วยนะที่ผมลงคลิปช้าไปหน่อยก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับแต่ไม่ว่ายังไงผมก็จะพยายามลงคลิปต่อไปให้ทุกคนดูกันนะครับ โอเคงั้นผมขอตัวไปก่อนนะครับมีธุระต้องไปทำเยอะแยะมากมายแก่กองทั้งวันวันวันพันกว่าเรื่อง นะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย หากน้องๆชอบอย่าลืมกด Subscribe ให้โยด้วยนะครับ หากไม่อยากพลาดคลิปของโยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ